ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ เขาเรียกว่าชุด ของกษัตริย์หนานเย่นะครับที่มีการขุดพบตั้งแต่ ช่วงปี 1983 นะครับปี 1983 ที่มีการขุดพบซึ่งบริเวณใต้สุสานนี้ครับเขาบอกว่ามีวัตถุโบราณเนี่ยที่เป็นหยกและเป็นทองในกว่า 2,000 ชิ้น ซึ่งนี่ก็เป็นชุดของกษัตริย์หนานเย่ ยุคที่2นะครับ ซึ่งก่อนคริสต์ศักราชประมาณ 1,100 กว่าปีนะฮะนี่ก็คือตอนนี้เขามีการมาจัดจำลองให้ ประชาชนได้ดูนะครับเป็นประวัติศาสตร์อันล้ำค่าของชาวจีนก็ว่าได้นะครับนี่คือภาพที่เขามีการขุดพบตั้งปีในปี 1900 นะฮะ 1983 นะครับแล้วต่อมาก็มีการสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะฮะสร้างเสร็จปี 1988 นะครับก็มีการแสดงพิพิธภัณฑ์และมีการซ่อมแซมในส่วนของ ชุดที่ขุดพบ ซึ่งต้องบอกว่าด้านในของตัวชุดที่หุ้มด้วยหยกนี้ฮะก็จะมีทองคำด้วยนะฮะทองคำแท้ๆเลยนะฮะนี่เป็นชุดที่มีการซ่อมแซมแล้วมีการจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์อย่างนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูในบริเวณด้านในพิพิธภัณฑ์โดยรอบซึ่งตัวนี้เป็นไฮไลท์นะฮะของพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งภายในด้านในเองเนี่ยก็จะมีในส่วนนี้โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นฟันนะฮะ ตัวนี้เป็นฟัน เป็นฟันเป็นฟันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของทองคำต่างๆเองนะครับ แผ่นทองคำแท้ๆเลย ทองคำ รวมไปถึงเนี่ยฮะตัวนี้ก็จะเป็นพวกหยก แล้วก็พวก ทองแดงทองสำริดนะฮะ เนี่ยตัวนี้เป็นหยกนะครับที่อยู่ในโลงศพ ของกษัตริย์ที่ฝังไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ ที่มีการขุดพบนะฮะในปี 1983 นะครับ นี่ฮะภาพขณะที่ขุดพบนะฮะจะเห็นได้ชัดเจนเลยแต่ตอนนี้เขานำมาจัดแสดงให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ นี่ภาพที่ขุดพบนะครับ นี่ของแท้จริงๆเลยนะครับ ซึ่งก็ มีหลากหลายนะฮะตรงนี้ เป็นทองคำแท้ๆนะท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นนี่คือทองคำแท้ๆนะครับ ทองคำแท้ๆเลยโอ้ เป็นตราประทับนะฮะเป็นตราประทับทองคำ เป็นตราประทับทองคำ เป็นตราประทับทองคำนะครับ ให้ดูภาพกันนะฮะ โอเคอ๋อข้างล่างเราจะเห็นตราประทับได้ชัดเจนเลยนะครับ ตราประทับด้านล่างที่มองเห็นในตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ตราประทับทองคำด้านล่าง นี่ฮะ อ่ะนี่คือมาดู พิพิธภัณฑ์สุสานหนานเย่ ซึ่งพิพิธภัณฑ์สุสานหนานเย่ ได้มีการค้นพบนะฮะ ในปีพ.ศ. นะฮะ 1983 นะครับ ในการขุดพบนะฮะในครั้งนี้เอง ซึ่งในการขุดพบในครั้งนี้เขาบอกว่าประวัติศาสตร์ในตรงเนี้ย มันคือพิพิธภัณฑ์หนานเย่ ซึ่งเป็นที่ตั้งเมืองอยู่ที่ตั้งอยู่ที่เมืองกวางโจวนะครับ แล้วก็มณฑลกวางตุ้งนะครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีความสำคัญด้านประวัติศาสตร์อย่างยิ่งนะฮะในฐานะสถานที่นะฮะในส่วนของจัดเก็บรักษาและก็จัดแสดงวัตถุโบราณสถานของกษัตริย์หนานเย่นะครับ ซึ่งวัตถุโบราณของกษัตริย์หนานเย่นี่เขาบอกว่าเป็นองค์ที่2ของราชวงศ์หนานเย่ประมาณ 2,000 กว่าปีก่อนครับ ส่วนรายละเอียดนะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะฮะ ตั้งอยู่บริเวณบนพื้นที่สุสานของเจ้าแคว้นนะฮะ หนานเย่องค์ที่2นะครับ หรือผู้ครองแคว้นหนานเย่ในราชวงศ์ตะวันตกนั่นเองครับประมาณปี 122 ก่อนคริสต์ศักราชนะครับ อ่ะตอนนี้พวกเราก็เดินทางลงมาข้างล่าง ข้างล่างนี้ก็จะเป็นแหล่งขายสินค้า หรือว่าจำหน่ายสินค้ามาดูครับมีสินค้าอะไรยังไงบ้างนะฮะ ว้าวขอดูหน่อย ตัวนี้ ว้าว โบ คืออะไรเอ่ยเรามาซื้อของกันครับกระเป๋าตังค์หายไปเนี่ยไม่หาย
อ๋อเขาบอกว่าเอาเนี่ยไปข้างหลังเขาร้อย
ตัวนี้คืออะไรครับ มันคือเสือปะ
ว้าว
เนี่ย ตัวแบบเนี้ย
เออ
哎来了
ตัวเท่าไหร่36เดี๋ยวเรามาซื้อของฝากกันนะครับ
โอเค
เขายังไงนะเขาร้อยให้
คือถ้าเนี่ยถือถ้าตัวหนึ่งนี่มัน36แล้วก็ไปเลือกเส้นด้ายข้างหลังอะค่ะแล้วเขาก็จะทำให้2 นาทีเสร็จ
โอเค อ่ะเขาบอกไปอย่างนั้นนะนี่คืออะไร นี่คืออะไร
อุดอุดอุด อุดอุดอุด
หมูเหรอ ไหนอ่ะมีปีหมูไหมพริก มีไหม เอาพริกมาด้วย ฮะ แรดมีไหม
พริก
อันนี้คืออะไร
อุดอุดอุด ไม่รู้เรื่องอีก
มี horse ไหม horse
Monkey
ไหนนะ Pig Pig.
哦，猪。这是猪封神当官之后的样子。
Pig.
Yes.
Rat.
这个就是猪。
Yes. Rat. Rat. หนู
龙。
หนู
哦，老鼠。
Yes.
哦。
你要这样，它可以穿起来的。
你想要什么颜色的？
哦。
这个是什么的？
这个。
Yes.
อันไหน
这个。
เสือแดง เนื้อแดง นี่ม้าเหรอ ม้า 对。 แล้วไหนเสือแดงนะ
โอเค Tiger.
Tiger.
ต้องพูดภาษาอังกฤษนะ แล้วก็พอได้ เสือ
老虎。
Yes, sir.
Tiger. 你想要什么颜色的？
Black. Red, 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 red.
马是哪一只啊？马是
ดูยังไงวะ
这个是老虎封神当官之后的样子。
Yes, sir. โอเค โอเค เราเลือกได้แล้วนะครับ
เอาไปทำไมวะเนี่ย
พวกนี้สามารถผูกข้อมือ โอเค เรามาร้อยลูกปัดนะครับ แล้วแบบไอ้นี่เขาขายไงลูกปัดอะ How much?
这些加上这些的话。